สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาฝึกพูดภาษาเยอรมัน เป็นคำถามแล้วก็ตอบนะคะ เขาถามแบบเนี้ยเราจะตอบแบบไหนนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดช้าๆ แล้วก็มาฝึกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลย คำศัพท์ตัวนี้อ่านว่า gehen นะคะ gehen คุณจะไปไหน Wohin gehen Sie? Wohin gehen Sie? อีกรอบนะคะ Wohin gehen Sie? คุณจะไปไหนคะ อันนี้คือคำถามนะคะ จากนั้นเรามาดูคำตอบกันค่ะ เขาถามเรา wohin เราก็ต้องตอบเป็นประโยค ห้ามตอบย่านายนะคะ ตัวนี้ตอบย่านายไม่ได้นะ เราตอบเป็นประโยคค่ะ ฉันจะกลับบ้าน Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ So เรามาดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปคือ wohin wohin แปลว่าไปไหนนะคะ เราจะมาถามว่าเขาผู้ชายไปไหน Er แปลว่าเขาผู้ชาย geht ผันมาจาก gehen แปลว่าไปนะคะ Wohin geht er? Wohin geht er?
Wohin geht er? เขาถามเรา W-Fragen หรือขึ้นต้นด้วย W นะคะ เราจะต้องตอบเป็นประโยคเท่านั้น ห้ามตอบใช่กับไม่ใช่ หรือ ja nein ห้ามตอบนะคะ เราก็จะมาตอบเป็นประโยคค่ะ เขาจะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนในภาษาเยอรมันคือ zur Schule นะคะ Er geht zur Schule. Er geht zur Schule. Er geht zur Schule. เขาจะไปโรงเรียนค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปหรือคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า machen C H อยู่หลังปากกลม หรือตัว R เส้นเสียงจะต้องสั่นอยู่ในลำคอ เช่น นะคะ machen เนาะ แปลว่าทำ เราอยากจะถามเขาว่า เธอกำลังทำอะไรอยู่ นะคะ เราถามเขาไปว่า Was was machst du gerade? Was machst du gerade? อีกรอบนะคะ Was machst du gerade? เขาถาม W-Fragen ห้ามตอบ ja nein เหมือนเดิมนะคะ ฉันกำลังทำการบ้านค่ะ Ich mache die Hausaufgabe. Hausaufgabe คือการบ้านนะคะ Ich mache die Hausaufgabe. ฉันกำลังทำการบ้านค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ ว่าประโยคเหล่านี้เขาพูดกันยังไง เขาถามแบบนี้เราตอบยังไงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือคาบหน้านะคะ คาบนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.